สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องนะโมนะคะ จะมารีวิวนาฬิกากันเด็กหายค่ะ
เด็กคนนั้นคือใครคะ
ก็คือหนูค่ะ
อ๋อคือหนูเหรอคะ นาฬิการุ่นนี้คือลองยกขึ้นมาสิคะ นั่นก็คือนาฬิกา POMO นะคะ รุ่น R2 หรือว่า R2 นั่นเองนะเขามีตัว R ติดอยู่ที่นาฬิกาด้วยนะคะทำไมนาฬิกานี้มันถึงกันเด็กหายหนูรู้ไหม
ถ้าเด็กหลงทางนะคะ เด็กๆก็ต้อง กดเด็กๆก็ต้องจะโทรหาคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวน้องนะโมเปิดให้ดูนะคะ
อ๋อ
เปิดตรงปุ่มนี้ค่ะ
เด็กๆโทรออกได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
เปิดออกมาสีสันสดใสเลย อันนี้เป็นหน้าจอสีด้วยเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่จะลองเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะ จริงๆ รุ่นนี้มันเป็นทัชสกรีนด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสามารถเลื่อนแบบนี้ได้ด้วย นี่ มันจะเลื่อนได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ นี่ วันนี้เราจะทดสอบตัวนาฬิกาตัวนี้ ด้วยการที่เดี๋ยวน้องนะโมจะไปเล่นอะไรเอ่ย
ของเล่นค่ะ
จะไปเล่นของเล่นไปเล่นสไลเดอร์บนห้างนะคะ ห้างที่เชียงรายนี่แหละ และทีนี้เนี่ยแม่ก็กลัวว่าน้องนะโมจะหาย หรือน้องนะโมอาจจะเล่นเพลินแล้วไม่ยอมออกมา แม่ก็จะโทรตามนะคะนี่พร้อมที่จะไปตะลุยสไลเดอร์ยักษ์หรือยัง
ค่ะพร้อมนะคะไปเลย Let's go
นะเดี๋ยวแม่โทรหานะ โอเคจ้า
อะไรกินดีอะ
น้องนะโมคะ
อะไรคะ
ดึกแล้วนะลูก เราจะกลับบ้านกันหรือยังอุ้ย มาม่าหายไปไหนแล้วลูก
รู้แล้วทำยังไง
อ๋อ ใช้โปโมเหรอคะนาฬิกาโปโมเหรอคะไหนลองติดต่อดูซิลูก ไหนลองติดต่อดูซิ
น้อยน้อยน้อย ฮัลโหล ค่ะคุณแม่ ได้เวลาเล่นเสร็จหรือยังคะ ค่ะแต่ตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนอะคะ
แม่มาแอบดูตารางหนังอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อะลูก ลูกยังอยู่ที่ของเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเดินไปรับที่ของเล่นนะคะ
ค่ะ
โอเคเล่นเสร็จแล้วใช่ไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันจ้า
ค่ะ
นี่นะคะก็น้องนะโมนะคะเขาโทรมาจากนาฬิกา POMO นะคะ ที่เขาใส่ติดตัวไปเล่นสไลเดอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะเขาแม่ก็มานั่งเตะๆอยู่ข้างนอกงี้ใช่ไหมถ้าเกิดลูกเล่นเสร็จแล้วก็โอเคเลยเห็นไหมสะดวกมาก ลูกก็จะโทรเข้ามือถือแม่ด้วยนาฬิกา POMO ของเขานะคะทำให้เรารู้เวลาในการเลิกเล่นแล้วเราก็ไปรับเขาได้นะคะในตอนนี้แม่อายขอตัวไปรับน้องนะโมที่หน้าสไลเดอร์นั่นก่อนละกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้องนะโมถือโทรศัพท์ของแม่อายอยู่นะคะ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันของ POMO นะคะ จีวรเขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนนะคะ ว่านาฬิกาของเขาเนี่ยทำอะไรได้เขาก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวน้องนะโมจะแกล้งดูนะคะ ว่าจีวรจะทำท่ายังไง
กดตรงนี้ค่ะ
ค่ะใช่ หุย จีวรเสียงอะไรอะอยากคุยเหรอนี่กดตรงนี้ลูก ฮัลโหลสิ
เอาดีกว่า ครับ
หุยจีวรสกปรกมากเลยอะ ไอติมเละเต็มมือเต็มหน้าไปหมดเลยอะเอาดื่มไอติมอะ ไปล้างมือเลยป๊าป๊าพาไปล้างมือเลยสกปรกมาก นี่เด็กเล็กอย่างเงี้ยนะคะ ทุกทีเราจะกลัวใช่ไหมว่า นาฬิกาจะเปียกน้ำเวลาล้างมือนี่
นี่เปียกแล้ว
แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่กันน้ำนะคะ เวลาฝนตกหรือว่ายังไงเนี่ยสามารถที่จะล้างได้นะคะล้างมือได้
นี่ไงเปียกละไม่เป็นไร
บ้วนปากบ้วนปาก
เปียกไปทั้งตัวเลยนะคะดูสิคะทั้งหน้าทั้งมือทั้งแขน เล่นน้ำซะจนเลอะเทอะเปียกปอนอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านาฬิกาก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะเอางี้เดี๋ยวลองโทรเข้าเลยดีกว่า นาฬิกาจีวรเปียกน้ำเดี๋ยวลองโทรเข้าหาจีวรสิ
ของก็เปียกเหมือนกันหนูจะลองทดลอง
กดรับเลยลูก <laughs> ป๊าป๊ากดรับให้จีวรหน่อยค่ะ จีวรอยู่ไหนคะ จีวรอยู่ไหน จีวรอยู่ไหนคะ
อยู่ในห้องน้ำพูดดิ
จีวรอยู่ไหนแล้ว ก็สรุปแล้วนะคะว่าแม้กระทั่งนาฬิกาเปียกน้ำเมื่อกี้ตอนจีวรล้างมือนะคะ แต่จีวรก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์จากแม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเนี่ยที่ฝนตกนะคะ แล้วก็นาฬิกาเขาเปียกน้ำเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเปียกน้ำละออกจากโรงเรียนจะโทรหาไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดแน่นอนนะจ้าเพราะรุ่นนี้เขากันน้ำจ้า ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ น้องนะโมจะใส่นาฬิกาไปโรงเรียนเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้น้องนะโมต้องไปที่ไหนเอ่ย
ไปที่
โรงเรียนประถม วันนี้เขามีเหมือนคล้ายๆกับทัศนศึกษาย่อมๆนะคะ ให้คิดสเกลน้อยเนี่ยไปโรงเรียนประถม แล้วก็น้องนะโมเขาก็จะพกนาฬิกา POMO กันเด็กหายไปนะคะ แม่ตั้งเกี่ยวกับเรื่องของ location อะไรไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งล็อกโทรศัพท์ห้ามโทรออกนะคะ แต่แม่สามารถโทรเข้าหาหนูได้ แต่หนูว่าห้ามโทรออกตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงเย็น
ฮะ
นะคะ เดี๋ยวเลิกเรียนแล้วค่อยโทรหากัน โอเคไหมคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนไปโรงเรียนแล้วนะ ค่ะ
วันนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องนะโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จีวรก็ใส่กับเขาด้วยอะครับ โอเคครับ ไปเลยไปเลยไปโรงเรียนกันเลย เร็ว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 